ยิ่งกว่าคนในครอบครัว เปิด ห้า ผู้จัดการคนดัง ดูแลดาราเหมือนลูก กว่าเราดาราคนดังจะมีวันนี้ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพวกเขา ก็คือผู้จัดการคนเก่งที่คอยดูแลมาตลอดด้วยนั่นเอง แต่งานนี้จะมีผู้จัดการดาราคนไหนกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ ห้า หวานเจี๊ยบธนรัตน์ นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักผู้จัดการคนดัง ที่เธอก็ถือได้ว่าเป็นที่ได้รับการยอมรับอย่างมากมาย กับการดูแลเหล่าดาราจนโด่งดัง อย่างหวานเจี๊ยบธนรัตน์ ผู้จัดการชื่อดังของซุปตาตัวแม่ นั่นก็คือชมพู่อารยา ที่หลายคนนั้นคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดี แถมตอนนี้ในสังกัดของเธอก็ยังมีทั้งสาวดิวอริสรา และสาวปันปันสุทัศตา รวมไปถึงเหล่าดาราคนอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งเธอนั้นก็เคยออกมาเผยถึงความเอาใจใส่ดาราในสังกัดทุกคน ห่วงใยและปลื้มปิ่มถึงขนาดที่เคยเสียน้ำตาที่เห็นเด็กๆในสังกัดประสบความสำเร็จในชีวิต เรียกได้ว่าถือเป็นตัวแม่อีกหนึ่งคนในวงการเบื้องหลังที่น่าชื่นชมอย่างมากจริงๆค่ะ อันดับ สี่ พลอยวีนา ถูกพูดถึงมากขึ้นเรื่อยๆ กับบทบาทผู้จัดการคนเก่งสำหรับพลอยวีนา ผู้จัดการสาวหล่อของนางเอกสาวสุดฮอตอย่างเบลล่ารานี ที่ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้นั้นเป็นผู้จัดการที่ได้รับความนิยมอย่างมากเหมือนกัน เพราะทั้งเก่ง หน้าตาดี มีลุคที่ฮอต แฟชั่นจัดเต็มตลอด ดูดีไม่แพ้ดาราเลยล่ะค่ะ แถมยังใส่ใจดูแลดาราสาวคนดังได้เป็นอย่างดี จึงเป็นเหตุให้ได้เห็นว่าเธอนั้นสียำปึกกับสาวเบลล่าขนาดไหน เพราะสองคนนี้ตัวติดกันมากๆ ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด บอกเลยว่าแค่มีผู้จัดการพลอยเหล่าแฟนๆก็เบาใจหายห่วงสาวเบลล่าได้เลยล่ะค่ะ อันดับ สาม เกล้าน้ำพาว อีกหนึ่งผู้จัดการที่ฮอตไม่แพ้ดารา นั่นก็คือเกล้าน้ำพาว ผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวพันล้าน อย่างใหม่ดาวิกา นอกจากความเก่งของเธอแล้ว ลุคของเจ้าตัวก็สุดแซ่บมากเวอร์ แถมยังเป็นผู้จัดการสายลุย แบบที่ว่ามีปัญหาอุปสรรคใดเข้ามา เกล้าน้ำพราวคนนี้ก็ช่วยแก้ปัญหาอยู่เคียงข้างสาวใหม่ดาวิกาได้เสมอ จนสาวใหม่ถึงกับออกปากว่าทั้งสองคนนั้นขาดกันไม่ได้ เปรียบเสมือนแม่อีกคนที่เธอรักอย่างมาก หรือแม้แต่ผู้จัดการชื่อดังเองก็รักสาวใหม่เหมือนลูกด้วยเช่นกัน อันดับ สอง โชพิษณุ มาต่อกันที่โชพิษณุ ผู้จัดการส่วนตัวของพระเอกพันล้านอย่างมาริโอเมาเลอร์ ที่ถ้าใครได้ติดตามหนุ่มมาริโอก็จะเห็นพี่โชคนสวยอยู่ตลอด บอกเลยว่าคู่นี้เป็นคู่ที่ดูแลกันดีมาก คอยเอาใจใส่ไปจนถึงเรื่องอาหารการกิน เสมือนเป็นพี่น้องคนหนึ่งในครอบครัว ใครที่รักหนุ่มมาริโอก็จะต้องรักผู้จัดการสุดปังคนนี้ไปด้วยอย่างแน่นอน เห็นแล้วก็อดชื่นชมความรักความห่วงใยของทั้งคู่นี้ไม่ได้ เพราะถือได้ว่าเป็นคู่ผู้จัดการดาราที่เป็นแบบอย่างที่น่ารักไม่น้อยเลยล่ะค่ะ อันดับหนึ่ง เอสุภชัย เป็นผู้จัดการมือทองอันดับหนึ่งที่แซ่บไม่แพ้ซุปตาคนสนิทสำหรับเอสุภชัยที่นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเพราะมีเหล่าดาราอยู่ในความดูแลของพี่เออย่างมากมาย ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือซุปตาแถวหน้าอย่างอัมพัชราภาที่เรียกได้ว่าปังปุริเย่คู่กันมาติดๆซึ่งพี่เอนั้นถือได้ว่าเป็นผู้จัดการที่ถ่อมตัวและใจดี มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ใครเห็นก็เป็นต้องตกหลุมรัก ซึ่งผู้จัดการคนนี้ก็ยังดูแลเหล่าดาราชื่อดังอีกมากมายหลายคน อย่างเช่นหนุ่มณเดชน์คุกิมิยะ เวียร์ ศุกลวัฒน์ ทีสาวลิธิสา และอีกมากมายเลยล่ะค่ะ